ครับพบกับผมอีกแล้วครับ วันนี้ครับวันนี้ 320 GX ขึ้นตักดินออกนะครับใส่10 ล้อ 10 ล้อชุดที่มาแต่นครสวรรค์ครับ คันนี้ผู้หญิงขับนะครับ ลากลูกพ่วงครับหน้าอ้อยก็วิ่งอ้อยครับ หญิงแกร่งครับแห่งนครสวรรค์ครับ วันลุยกิเลนกับวอนโวครับวันนี้วอนโวนั่งคุยโทรศัพท์ครับ ขึ้นตัก ดินใส่10 ล้อครับ 320 GX มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ Cat C 4.4 ครับ เครื่องยนต์เฟอร์กินครับ 145 แรงม้าครับ 4,400 ซีซีครับ 1,650 รอบต่อนาทีครับ ไวแท็ก 80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2 ครับ แกะกล่องมาโรงงานนี้โดยเฉพาะนะครับ วาน163 ชั่วโมงวันนี้ก็น่าจะปาเข้าไป 64 65 นะครับมันเพิ่มชั่วโมงไปเรื่อยนะครับสำหรับ ชั่วโมงการทำงานแมคโครนะฮะ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยยืนพื้นไปเลยครับ14 ลิตรต่อชั่วโมง ออกตัวไปแล้วครับ หญิงแกร่งครับ มีหนึ่งเดียวครับผู้หญิงขับรถ10 ล้อครับ มาจากนครสวรรค์นะครับงานนี้ ชุดนู้นยังจอดอยู่ ส่องกล้องกันครับ ยังไม่ทำงานครับชุดนู้น220ราชายบ่อดินครับ เสียงตัวนี้เสียงเครื่องยนต์ตัวนี้ เป็นเอกลักษณ์ไปแล้วครับเครื่องยนต์เฟอร์กิน Cat C 4.4 ครับ มันจะดังเหมือน 320 GC ครับ แต่เครื่อง 320 GC จะใช้พัดลมไฟฟ้า 5 ตัวนะฮะ ตัวนี้จะเปลี่ยนมา เป็นพัดลมหน้าเครื่องครับ แต่เสียงก็เป็นเอกลักษณ์ของ เครื่องยนต์ตัวนี้ไปแล้วครับ คลอดออกมาพร้อมกัน 2 ตัวนะครับ มี 320 GX กับ 320 323 GX นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบทั้งคู่ครับ แต่ 323 GX จะเป็น twin turbo เทอร์โบคู่ครับ เร่งไม่สุดครับเมื่อวานก็ขึ้นไปลองขับแล้วครับ แรงครับ เมื่อกี้ 0.93 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ควันออกหน่อยๆมันจะเร่งไม่สุดนะครับ Cat C 4.4 ยนต์เปิดกินครับ ได้ข่าวมาแว่วๆว่าแคทจะเปิดตัวใหม่นะครับไม่รู้เป็นรุ่นไหนนะ จะเป็นเครื่องยนต์4สูบหรือ6สูบครับมาติดตามดูนะครับแต่ตอนนี้ เรามาดูการทำงานของ 320 GX กันครับ ไปครับราชายบอดินครับ โดนยังไม่ขยับครับโอสูบ PC 200รุ่น8กับ Sony NY 2.54 ครับ จอดยกดำอยู่ พอละคันเร่งจาก ละจาก control นะครับ รอบเครื่องยนต์จะเบาเองครับ รอบเครื่องยนต์ไม่สูงครับ เหตุผลที่ทำให้ ทำรอบเครื่องยนต์ไม่สูงครับลดช่วยยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ช่วยลดทุกอย่างครับ ลดรอบเครื่องยนต์ลงมาแล้วก็ พวกข้อเหวี่ยงชุดที่เคลื่อนไหวครับมันจะสึกหรอช้านะครับรอบเครื่องยนต์ต่ำครับ ไปเรื่อยๆครับ 0.93 ตักเต็มอุ้มก็ได้ประมาณ1คิวนะครับ สำหรับเจ้า 320 GX ครับ ควันตุยๆหน่อยๆครับ พอนักตักก็ใส่ตักนะสอบนะ 3 4 5 7 8 เอาตักครับ 0.93 ครับ ทางมันเนินครับ ทางมันเหนียวเหนียวครับ ใส่เยอะไม่ได้ครับ กาวตัก นี่ครับคันนี้ครับวิ่งขับเองครับ หน้าอ้อยก็ ไปวิ่งพ่วงครับ หน้าอ้อยครับ หญิงแต่งครับแห่งนครสวรรค์ครับ